กรี๊ดนิดนึงเนาะ ร่วมดีใจด้วยกันหน่อย เมื่อกี้ได้ข่าวมาจากฝรั่งเศสนะคะ ก็เด็กๆใกล้ข่าวดีมาแล้วค่ะ เด็กนวดโรงเรียนอ๋อดีใจ ดีใจจัง เรื่องงานนะเนี่ย แต่ก็ข่าวดีกำลังจะใกล้จะแกรนละ แล้วก็เออรู้สึกว่าดีใจ ดีใจแทนเด็กๆด้วยนะคะ ก็อ่าสร้างความเป็นไปได้ให้มันเป็นไปได้เนาะ วิชาชีพของประเทศไทยไปได้ทั่วโลกแน่นอนนะคะ นั่งกินไฟเบอร์ก่อนเนาะ รักษาสุขภาพนะคะ คุณภาพชีวิตที่ดีก็ต้องมาจากสุขภาพภายในที่ดีเนาะ แล้วก็ไม่กรุงโรมไม่เคยสร้างภายในวันเดียวเนาะ อันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะคะ กรุงโรมไม่เคยสร้างภายในวันเดียว ดังนั้นเนี่ยบางทีเราวางแผน วางความสำเร็จของชีวิตตัวเองเอาไว้นะคะ อย่าไปคิดว่าแบบเรียนวันนี้พรุ่งนี้ฉันจะไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ประสบการณ์ก็จำเป็นนะคะ คุณภาพงานก็จำเป็นนะคะ ไม่มีใครที่เป็นเด็กใหม่แล้วก็จืดจาดนะคะสำหรับในบางประเทศนะคะ บางประเทศโอเคมันมีเงื่อนไขก็ตามนั้นเนาะ มันต้องมี experience นะคะ แต่ดีใจแทนเด็กๆนะคะ <sighs> ข่าวดีกำลังใกล้มาแล้วเนาะ สงสัยจะใกล้ไปเที่ยวปารีสแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะคะ